ค่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะ และวันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในส่วนของวันนี้เราก็จะมาสอนเพิ่มยอดแชร์ใน Facebook ของเรากันนั่นเองสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจจะเพิ่มยอดแชร์นะคะ ก็สามารถดูคลิปนี้ไปเป็นแนวทางกันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาทำการผ่านเว็บไซต์ที่เราได้ไปทดลองใช้งานกันมา เพื่อมาแนะนำให้เพื่อนๆกันนั่นเองนะคะสำหรับใครที่จะทำตามนะคะ ก็แนะนำให้เปิดโพสต์เป็นสาธารณะหรือว่าเปิดโปรไฟล์เป็นสาธารณะกันก่อนได้เลยนะคะ ไม่อย่างนั้นยอดที่เราอัพลงไปก็จะไม่ขึ้นกันนั่นเองนะคะ และสำหรับขั้นตอนแรกของเรานะคะ ก็ให้เรามา search คำว่า เค เอ็ม social กันก่อนเลยนะคะ ค่ะแล้วเมื่อเราคลิกเข้ามานะคะ ก็ให้กดสมัครใช้งานของเรากันก่อนได้เลย เสร็จแล้วนะคะ ก็มากรอกข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ตามช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคลิกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติไปด้วยนะคะ และสำหรับใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้ว ก็สามารถคลิกมาล็อกอินกันที่ปุ่มสีแดงตรงนี้ได้เลย และเมื่อเราสมัครใช้งานกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้กดลงชื่อเข้าใช้งานกันมาได้เลยนะคะค่ะเมื่อเข้ามาแล้วนี่ก็จะเป็นหน้าต่างของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social นั่นเองนะคะ ทางด้านนี้เขาก็จะมีแพลตฟอร์มต่างๆ ให้เราเลือกใช้บริการ และในส่วนของวันนี้นะคะ ก็คลิกไปที่ Facebook ของเรากันได้เลย จากนั้นก็ให้เรามาเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการลงไปนะคะ อย่างวันนี้เราจะมาเพิ่มแชร์โพสต์เราก็กดลงไปได้เลย และในส่วนบริการเขาก็จะมีบริการหลากหลายให้เราได้เลือกใช้กันมากมายเลยนะคะ ก็จะมี rate ราคาการรับประกันความเร็วต่างๆ แจ้งเราไว้นั่นเอง ก็ให้เราเลือก rate ที่เราต้องการลงไปได้เลย และในส่วนของลิงก์นะคะ เราก็ไปที่หน้า Facebook ของเรากัน เมื่อเราเลือกโพสต์ที่ต้องการเพิ่มแชร์ได้แล้วนะคะ ก็ให้กด Copy ลิงก์กันไปด้านบน เสร็จแล้วก็กลับมาที่เว็บไซต์นำลิงก์มาใส่ที่ช่องหน้าเว็บไซต์กันได้เลย และในส่วนของจำนวนนะคะ เราต้องการเพิ่มแชร์เท่าไหร่เราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ อย่างวันนี้เราจะเพิ่มให้ดูสักหนึ่งร้อยแชร์ก็พอนะคะ ค่าเวลาเฉลี่ยในการทำรายการก็อยู่ที่ ห้า นาที ค่าใช้จ่ายก็ประมาณ สี่ บาทกว่าๆเท่านั้นเอง จากนั้นก็ให้เราทำการกดสั่งซื้อไปได้เลย และเมื่อเรากดสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ และสำหรับใครที่ต้องการเช็คสถานะเพิ่มเติม ก็สามารถคลิกไปดูประวัติการสั่งซื้อของเรากันได้เลย เมื่อคลิกเข้ามาก็จะมีสถานะของเราขึ้นรอดำเนินการอยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ ด้านบนนี้ก็จะเป็นรายละเอียดค่าบริการบริการต่างๆ และลิงก์ที่เราได้กดทำการไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะคะ ส่วนหมายเลขด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นหมายเลขออเดอร์ของเรานั่นเองค่ะ และและสำหรับใครที่สมัครใช้งานใหม่หรือว่ายอดเงินไม่พอนะคะ ก็สามารถคลิกมาเติมเงินของเรากันได้เลย เมื่อคลิกเข้ามาที่ช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็จะมี สาม ช่องทางให้เราเลือกใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet และ Cryptocurrency นะคะ ก็สามารถคลิกเข้ามาอ่านวิธีการใช้งาน แล้วก็กดทำตามกันไปได้เลย และสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์และเกิดปัญหาติดขัดอะไรนะคะ ก็สามารถคลิกไปแจ้งหรือติดต่อแอดมินที่ปุ่มด้านข้างกันได้เลย เมื่อคลิกเข้ามาก็จะมีหมวดหมู่ต่างๆ ให้เราเลือกแจ้งปัญหาลงไป หรือสำหรับใครที่ต้องการกรอกข้อความหรือแนบรูปภาพ ก็สามารถทำได้ตรงกล่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ จากนั้นก็ให้เราใส่หมายเลขออเดอร์ของเราลงไป แล้วให้กดส่งตั๋วกันไปได้เลย หรือสำหรับใครที่ต้องการติดต่อกับแอดมินโดยตรงนะคะ ก็สามารถคลิกไปที่ LINE แอดด้านบนเพื่อคุยกับแอดมินกันได้เลยนะคะ ก็จะมีแอดมินคอยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนั่นเองนะคะ และสำหรับใครที่เข้าใช้งานเว็บไซต์และอยากแบ่งปันเว็บไซต์ดีๆให้เพื่อนๆคนอื่นได้ลองเข้ามาใช้งานกันด้วย ก็สามารถคลิกไปแนะนำเพื่อนกันได้เลยนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาก็ให้กดคัดลอกลิงก์แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนๆกันได้เลย เมื่อมีการลงทะเบียนสมัครใช้งานหรือมีการเติมเงิน เราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ จากทางเว็บไซต์นั่นเองนะคะ และสำหรับในตอนนี้นะคะ ใครที่มียอดสะสมครบ ห้าร้อย บาทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าหรือว่าลูกค้าปัจจุบันนะคะ ก็สามารถคลิกไปดูซีรีส์หนังจีนกันฟรี เพียงทำตามเงื่อนไขจากทางเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกมาดูกันฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมเลยนั่นเอง และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะกลับไปที่หน้า Facebook ของเรากันนะคะ จากนั้นก็ให้เรามา refresh หน้าจอหนึ่งครั้งเพื่อดูยอดแชร์กันนะคะ ค่ะ และตอนนี้ยอดแชร์ของเราก็ได้เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีทันเท่านั้นเองนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้มาลองสมัครใช้งานหรือมาดูบริการกันได้นะคะ และวันนี้ถ้าพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ